ทำอะไรก็ทำมันไม่ได้เรื่อง เขาบอกก็ต้องปรับปรุงสิ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการย่อขากันเลยจะได้ โอเค มัน นึงนะ
กล้องก็เลื่อนไปเรื่อยๆกล้องนี้เป็นตัวเดียวที่ต้องเซตไว้เรียบร้อยแล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบ
ดูฟังบางทีไม่เข้าใจเลย
ยี่สิบเก้าห้าชุดค่ะ
คือเซตกล้องไว้ ย้ายไปเรื่อยๆ ไม่รู้เพื่ออะไรน่ะ มันก็ต้องปรับใหม่ทุกรอบอ่ะ
ปรับให้มันเป็นรอบเดียวไม่ต้องปรับเลย
เออ เออปรับให้มันพังไปเถอะ
ปรับให้มันเห็นเห็นตรงข้าง
เนี่ยบอกจะบอกอยู่ไม่รู้บอกก็ไม่รู้บอกก็ไม่ฟัง แล้วก็มันเป็นอย่างเงี้ยทุกรอบทุกท่าคอยดูเถอะ
นี่ นี่
ย่อลงไปอีกปานไม่ได้อะไรเลยทำอย่างนั้นอะ
อันนี้ ชั้นบรรยากาศแบ่งได้สี่ชั้นคือโทรโพสเฟียร์
เออย่อลงไปให้ได้แบบนั้น
มีระยะความสูงจากพื้นโลกไม่เกินสิบกิโล
ตัวตรง
แล้วก็
ๆลงไปหายใจออก
อุณหภูมิเฉลี่ยก็ หกสิบห้า องศาต่อกิโลเมตร ต่อไปจะเป็นสตราโตสเฟียร์ สตราโตสเฟียร์
หนึ่งชุดแล้วนะคะ
สูงจากพื้นโลกไปห้าสิบกิโล ในชั้นนี้มีเมฆน้อยมาก
ใช่
และเนื่องจากมี
เอ้ย
ปริมาณไอน้ำน้อยจึงทำให้เกิด
เว้ย
อากาศไม่แปรปรวน
แนะนำให้เพื่อนทำอย่างนั้นเหรอ
ต่อไป
เขาแนะนำให้ทำอย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ เอาเล่นเฉย
มีโซสเฟียร์
เออมันถูกไหมล่ะ
สูงจากพื้นโลกประมาณห้าสิบถึงแปดสิบกิโลเมตรใน
เอาเหล็กมาถือแล้วเหวี่ยงมันถือไหม ถ้าเพื่อนเพื่อนเล่นที่บ้านก็คือหลุดมือก็คือไปโดนคนข้างๆเกิดบาดเจ็บอีก
โดยในบรรยากาศ ไปโทรโพสเฟียร์สูงจากพื้นโลก ห้าร้อยกิโลเมตร
โอเคเรามาเริ่มชุดที่สองกันเลยนะคะ
อุณหภูมิของชั้นบรรยากาศจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง ร้อย กิโลแรก
ชั้นไหนใกล้โลกสุด
เอ่อโทรโพสเฟียร์
ชั้นไหนห่างจากโลกมากที่สุด
โทรโพสเฟียร์
ชั้นไหนมีความสำคัญมากที่สุด
สตราโตสเฟียร์
เพราะว่า
เพราะว่า มันมีเมฆน้อย
แล้วมีอะไรอีกอะคนเราต้องการเมฆเหรอ ดูสิว่ามันมีอะไรอ่ะคนเราต้องการอะไรอ่ะ เขาบอกว่า
แก๊สโอโซน
เออโอโซนอยู่ชั้นไหนนะ
ชั้นสตราโตสเฟียร์
เออเพราะว่ามีโอโซนไง
เฮ้ย
จะบอกว่ามีเมฆทำไม อยากจะกินเมฆเป็นอาหาร
แค่ชุดที่สองผ่านไปนะคะ
รังสีดวงอาทิตย์คือพลังงานที่ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์เรียกว่ารังสีนอกโลก คลื่นสั่นตั้งแต่ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อย
คลื่นอะไรนะ
คลื่น สั้น
เออคลื่นสั่นอะไร แล้ว ช่วงคลื่นมียาวกับสั้น สั่นนี่คือต้องเป็นเสียงถึงเราจะได้ยินว่ามันเกิดจากการสั่นสะเทือน
ต่อมาเซตที่สามนะคะ
แสงมันเป็นคลื่นความยาว
อี อี
ไม่ทันละ ต้องไปล้างอีกทีหนึ่ง
หืม
ปานลงไปอีก
อร่อยไหม
เจ็บแล้ว
เร็วเร็วเร็วปล่อยมันไปให้มันเดินไปกัดให้มันเดินไปของงานไป ไม่ใช่หน้าที่ของกัดเลยอ่ะหยุดเดินอ่ะ
เฮ้ย
รังสีดวงอาทิตย์แบ่งออกตามคุณสมบัติ
เฮ้ย
หนึ่ง รังสีแสงสว่างเป็นรังสีที่เรามองเห็นด้วยด้วยพลังงานอยู่ในช่วงคลื่น
เฮ้ย
สี่ร้อยถึงสี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยสามสิบนาโนเมตร
โอเค ชุดที่สามผ่านไปนะคะ
เซตที่สาม
เป็นรังสีโลก เป็นพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนที่ยาว
เซตที่สี่เฮ้ยกี้
ยาวที่ปล่อยออกที่ผิวโลก
ไม่ให้
โดยที่แก๊สธรรมชาติฝุ่นละอองในเมฆจุลอากาศระเหยถูกดึงกลับ
เฮ้ย เอาอันนู้นไปดีกว่า โอ้ยเจ็บ
ดูดูหายไป
โอ้ย
เอ๊ะ
เจ็บ
นี่ดูมันดิ
โอ้ย แพ้อยู่นั่นแหละเอาอันนี้ได้หรอ
ดูมันดิ เออ
มันลากไปไม่ได้หรอกหนัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลากไม่ได้
มันหนัก
มันถลาย มันมันเอาคอมันไประหว่างกล้องแล้วก็ถลายออกมา
เนาะ
โอ้ย
ดูดิ
เออให้มัน
มันถีบลง
ถ้าหัวมันฟางก็อย่าไปเล่นอันนั้นนะสกปรก
ดูดิดูดินั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ย
เออ
แล้วฟันจะทำไงอ่ะ
มันกี่โดยงั้นน่ะ
โอ้โห
ปานไปล้างมือสิมันจับอยู่ได้
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วจะหนักหัวแล้ว
ไม่ฟันคม เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
นะ
ทำไมเดินอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันหนักนะมัน
นั่นไง
ก็บอกแล้วมันหนัก
ตายแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนหมดแล้ว
หมายกเวทโดยใช้กล้ามเนื้อคอ ไอ้ยา
ยกเวท
การยกเวทนะครับโดยใช้กล้ามเนื้อปากกับคอได้ เฮ้ยทำได้เหอะเอาไปเลยไปให้อันนั้นอ่ะ ไม่ใช่อันนั้นก็ได้
เราจะ ลองขยับเวทออกมานะดูซิว่าจะทำยังไง
โอ้โหไอ้กี้ทำสะเลือดออก
อ่า เอาแล้วอ่ะ
กี้ทำไมเองชอบเล่นเวททำไมอ่ะ
เอายกได้ด้วยเหรอเอาหัวจ่ายแล้ว
เออเก่ง โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นเวทฟานเนี่ยแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรยายมันเล่นอยู่แล้วน่ะเห็นไหม
ล้างเลย
อุ้มมันได้ด้วยนะ
ล้างฟันใส่ก็เล่นสิ
เอ้ยช่าง ทำไมหัวมัน
เขากัด
มันหนักอ่ะ
นะ
ช่างมันยาย
เดี๋ยวเขากัด
เออกัดไปเลย
หมอกัดก็เหมือนกันไม่ได้อ่านหรอกนี่ไงสาเหตุ
ไม่มาได้วิดีโอ
หมอถ่ายโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยทำไมฟันกี่แหลมยังวะ
อ้าวดูแล้วทำไมมันจะเล่น
ไปกัดกระดาษ
ถือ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 
กัดกระดาษ
ถือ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 
กัดกระดาษชัวร์
ให้ จะเล่นใช่ไหมได้ แกะก่อน ไม่
ตอนนั้นหนักไปสองที่
เวลาเปิดน้ำปุ๊บสิ่งต่อไปที่มันจะเล่น
น้ำนั่นแหละนั่นไง
ฟานฟานถึงเวลาฟานแล้วและเซตที่สาม
เดี๋ยวกำลังจะไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกัน เซตที่สามสี่แล้ว
พอดีแหละคนดูปวดหัวหมดแล้ว
อืม
ย้ายกล้องปุ๊บถึงหนึ่งเซต
ก็กี่มันไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับกีเลย
เอ๊ะ
เกี่ยวกับฟานนั่นแหละมืดไหม
โอเค มืดก็ได้อะฝั่งนี้ก็ได้อะ
นี่ไงฟานก็วางตรงนี้สิ โอ้ยบอกมุมทุก
เอาตรงนี้
โอ้นากีสุดยอดเลยฟานตั้งหนังสือ
วัน
เอา
ก็นั่นแหละถึงบอกไง
ตั้งให้มันดีหน่อย
ว่าเข้า ว่าเข้าใจเลยว่าสอนคนนี้ใช้หนังสือแล้วไม่มีทางได้ใช้ต่อละให้แม่เขาซื้อใหม่เรื่อยๆเถอะ
ฮะ
น้องทำไมเหรออยู่ไหนไม่เป็นไรน้องเขาทำอยู่
อย่างนี้เราก็เอา
ไม่การจะเอากระดาษออกเหรอเอากระดาษออก ฟันใช้อันนี้ก็ได้
ฟานฟานทำของฟานไป ไม่ต้องไปช่วยกัสทำ
ไม่ได้ห่วย
ฟานทำของฟานไปเขาไม่ได้มายุ่งกับฟานเกียเขาไม่ได้เลือกจะยุ่งกับฟาน
ที่จะออกไง
เรามีหน้าที่ทำอะไรเราทำไปสิเราทำได้ยังไม่ดีเลยอ่ะ
ฟานกระดาษเหมือนกัน
กัสเอาไปเล่นฝั่งโน้น พอน้องย้ายไปฝั่งโน้นก็เดินตามไปฝั่งโน้นเนาะ
ให้เขาเขาไปฝั่งนู้นนะน้องฟัง
โอเค ชุดที่สาม ไม่ ชุดที่สี่ผ่านไปแล้วนะคะ
ถ้าพรุ่งนี้แปดโมงดีกว่าการไฟฟ้าอยู่ตรงไหนอะนู่นเลยใช่ไหมสายนู้นเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่เพราะพรุ่งนี้จะมีงาน ต้องไปไงเดี๋ยวต้องไปแต่เช้าเลยทั้งนั้นอ่ะ แปดครึ่งอ่ะเรารออยู่แล้วตอนเขาเปิด
เออได้ได้
แล้วก็กลับมาก็จะต้องไปทางนวมินทร์นู่น
เราไปแปด เราไปแปดถึงห้าก็ได้แล้ว
เออ
เฮ้ย
ไม่ก็คือให้ถึงที่นู่นแปดครึ่งเปิดพอดี
โอเคโอเคแปดโอเค
ให้ถึงแปดครึ่งพอดี
ขน ขนกี่เป็นกำเลยยายน่ะ
น้องขาดทุกใจใจกว่า
โอเค
ให้เข้าไปดูโอเค
เดี๋ยว ฟานไม่ต้องไปยุ่งกับขนพี่พี่เนี่ยไม่ต้องไม่จะมีความจำเป็นต้องไปเตะมันเล่น
ต่อไปชุดที่ ต่อไปชุดที่ห้าค่ะ
เนี่ยไปไร้สาระไปหมดจิตใจไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ทำเลย
เดี๋ยวอยากทำให้ลูกก็ต้องออกค่ะก็ต้องออกกับลูกเดี๋ยวจะทำเกมของฟันทำหน้าที่ของฟันไป
ฟานเป็นคนไม่มีสมาธิอะไรเลย
ต้องให้พื้นที่โล่ง
ไม่แปลกใจว่าทำไมทำอะไรออกมาได้ไม่ดีเลย
ถ้ามีอยู่มันทำมาไม่ได้จริงๆต้องให้โล่ง
ไม่ตั้งแต่สอนมาไม่มีอะไรที่ทำได้เลย เบื่อเลยเห็นไหม
ให้เขาทำนู้นสิลูก
ไม่ปรับตัวด้วย
เขาจะทำยังไง
คำศัพท์ยิ่งน้อยก็ยิ่งผิดเยอะ ไม่มีความพยายามไม่มีความไม่รู้เล่นอะไรตอนเช้าเช้าเล่นอะไร เล่นอะไรหยุดเล่นเลยนะพวก TikTok อะไรทั้งหลายเนี่ยหยุดเล่นได้แล้ว
ดูละครน้ำเนา
เออละครก็หยุดดูได้แล้ว
ดูความดู
เพราะว่าทำอะไรไม่ได้เรื่องเลย
ที่ห้าผ่านไปนะ ไปเราจะไป ทำ นวด
ความนั้นบอกเลยนะ
ข้อมือหรือเปล่า
ทำอะไรอยู่ ตั้งใจทำสิ่งนั้นอย่างเดียว
โอเค ไปดูกันเลยว่าต่อไปฟานจะทำอะไรนะคะ
ไม่ต้องสนใจอย่าง